สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่ในช่อง Ninja Sport กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะ มารับ Item ฟรีนะทุกคนนะ รับได้ง่าย ๆเลยนะ ทุกคนก็แค่ดูคลิปผมจนจบทุกคนนะ ก็ทุกคนก็กดไปที่อวตารตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่กดไปเลย พอทุกคนกดเสร็จแล้วนะ ทุกคนก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเขียน กดเขียนปุ๊บนะครับ ทุกคนก็เขียนได้เลยนะครับว่าฟรี ฟรีนะโอเค ต่อไปนะมันก็จะขึ้น Item ต่างๆ ที่ฟรีอยู่เลยนะครับนี่ครับ Item ใหม่ที่มา บอกเลยนะครับว่าสวยมากเลยนะทุกคนนะ นี่กดลองได้เลยนะ มารับกันเร็วๆนะครับ ก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นทุกคนต้องไปใช้ Robux นะ นี่มันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะทุกคนนะ เห็นไหมสวยเลย ผมว่าพวกผู้หญิงหลายๆ คนคงจะชอบนะครับ แต่ผู้ชายก็ใส่ได้นะเห็นไหมขนาดผมแต่งตัวเป็นผู้ชายก็ยังใส่ได้เลย เท่มากๆแล้วก็สวยด้วย อาจจะเป็นในธีมวันสงกรานต์ปะดอกไม้อย่างเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่มารับกันเร็วๆนะครับ ก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นทุกคนจะใช้ Robux หรือไม่ก็มันจะไม่มีให้รับฟรีง่าย ๆ แบบนี้แล้วโอเค มารับกันไวๆนะครับ ทุกคนจะได้เอามาใส่นะ